สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงประชาชน วันนี้ผมขจรศักดิ์ชาวเจริญรัตน์มาแทนคุณพัชชาครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเข้าเดือนตุลาทีไรนะครับสำหรับคนที่เป็นนักต่อสู้ก็คงจะนึกถึงเหตุการณ์วันที่ 14 ตุลา 2516 นะครับ จากวันนั้นจนถึงวันนี้ 40 ปีแล้วนะครับ แน่นอนว่าขบวนการแรงงานนั้นก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ผลพวง ได้รับอานิสงส์มาจากเหตุการณ์นั้นด้วยเหมือนกันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปแล้วเนี่ยคงพอจะจำภาพเหตุการณ์ได้ว่าขบวนนักศึกษานั้นเติบโตอย่างมากเลยทีเดียว และก็ส่งผลที่ไปให้ความรู้กับขบวนการแรงงานที่ให้มีความรู้เพื่อจะไปต่อกรหรือว่าไปต่อรองกับผู้ที่เป็นนายจ้างด้วยนะครับ วันนี้เราจะรำลึกถึงขบวนการแรงงานเหล่านั้นกันนะครับ ว่าการเติบโตจากวันนั้นจนถึงวันนี้ และเข้าสู่รัฐบาลยิ่งลักษณ์รัฐบาลที่ให้ค่าครองชีพ 300 บาทต่อวัน 15,000 บาทต่อเดือนเนี่ยมันส่งผลทำลายหรือว่ามันดีอย่างไรนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยกัน และแขกรับเชิญของเราในวันนี้นะครับแหมแน่นอนถ้าพูดถึงแรงงานต้องนึกถึงท่านนี้ ท่านเป็นอดีตเลขาธิการสมาพันธ์แรงงานรัฐวิสาหกิจ และยังเป็นรองประธานศูนย์แรงงานระหว่างประเทศ คุณลุงสมศักดิ์โกไสยสุขครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ส่วนแขกรับเชิญอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นกรรมการศูนย์ประสานงานกรรมกรคุณเสน่ห์หงทองครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเกริ่นมาสักช่วงหนึ่งเพื่อที่จะทำให้คุณผู้ชมได้เข้าใจ และก็เตรียมตัวเข้าสู่เรื่องที่เราจะพูดคุยกันนะครับ ถ้าย้อนกลับไปแน่นอนว่าคุณลุงสมศักดิ์เกิดแล้วแน่นอน
ครับ เกิดแล้วกำลังมีบทบาทแล้ว
กำลังมีบทบาทแล้วต้องให้เล่าแล้วล่ะครับ
ครับ
ว่าช่วงนั้น 40 ปีที่แล้วมันเติบโตมาอย่างไรบ้างวิวัฒนาการของมันนะครับเชิญครับ
ครับที่จริงกระบวนการแรงงานมันเริ่มก่อตัวมา ตั้งแต่ปี 2510แต่ว่าตอนมาเริ่มตั้งเป็นสมาคมก็ 2515 นะเพราะว่าเมื่อก่อนเขาไม่ตั้งสมาคมสหภาพนี่ตั้งไม่ได้เพราะหลังจากจอมพลสฤษดิ์ยึดอำนาจแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ถือว่าการรวมตัวกันถูกหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ ก็เลยต้อง
ครับ
ยุติไปตั้งแต่ 2501 ถึง 2516
ครับ
แต่พอปี 2515 เนี่ยมีการประชุมองค์การแรงงานระหว่างประเทศ ที่เรียกว่า ILO เขาก็
ครับ
ถูกประณามว่าละเมิดสิทธิเสรีภาพ
ครับ
ของแรงงาน
คือเรียกว่า 2516 14 ตุลาช่วงนั้น หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ความเสรีมันส่งผลไปถึงแรงงานด้วย
ด้วยแต่ว่าก่อนนั้นในทางสากลก็มีการเขาเรียกว่า
ครับ
ทั่วโลกในหลายประเทศ
ครับ
ทั้งรัฐบาลทั้งนายจ้างทั้งฝ่ายสหภาพก็ประณามประเทศไทย
อ๋อ
จอมพลถนอมตอนนั้นก็เลยให้ตั้งเป็นสมาคม
ครับ
เขาเรียกสมาคมลูกจ้าง
สมาคมลูกจ้าง
ปี 2515 โดยออกเป็นประกาศกระทรวงมหาดไทยหรือคณะปฏิวัติฉบับที่ 103 ก็เลย คนงานก็เริ่มจะรวมตัวกัน
ครับ
แล้วก็ในขณะเดียวกันตอนนั้นก็มีปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญนะคล้ายๆแบบนี้นะ
ครับ
รัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญแล้วก็ไม่ยอมประกาศสักทีแต่เป็นรัฐธรรมนูญที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ก็มีการชุมนุมมีการเดินกระบวน
อืม ครับ
นักศึกษากรรมกร แล้วก็ประชาชนต่างๆแต่นักศึกษาเป็นฝ่ายนำ นะในที่สุดก็เกิดเหตุการณ์ 14 ตุลา
อืม
16 นะเมื่อ
ครับ
การถูกกดดันมาเยอะหลังจากนั้นคนงานก็ เรียกร้องนัดหยุดงานกันก็เรียกว่าเพราะว่าค่าแรงขั้นต่ำก็ได้แค่10 บาท
ตอนแรก10 บาทแต่ว่าเรียกร้องทุกครั้งค่าแรงก็ขยับขึ้นด้วย
10บาท ขยับขึ้นแต่ว่าเมื่อก่อนขยับขึ้นของมันก็ไม่ได้ขึ้นตามแบบนี้
อ่า
นะหลังจากนั้นพอปี 16 ถึงปี 19 ช่วงนั้น 3 ปีเนี่ย
ครับ
คนงานก็ถือว่าเป็นยุคทอง สหภาพแรงงานก็คือคนเห็นใจอ่ะเพราะถูกเอารัดเอาเปรียบเยอะ
ครับ
นะแล้วก็นักศึกษาก็เข้ามาช่วยกัน ในการที่ก็เรียกว่าเกิดสามประสานตอนนั้น
สามประสานมีฝ่ายไหนบ้างครับ
มีนักศึกษาชาวนากรรมกร
นักศึกษาชาวนาแล้วก็กรรมกร
เขาเรียกว่าฝ่ายสามประสานฝ่ายที่ถูกเอารัดเอาเปรียบมาได้จับมือกันชาวนาก็ไปตั้ง
ครับ
สมาคมชาวนา
ครับ
สหภาพก็มาตั้งสหภาพแรงงาน นะจนกระทั่งว่า พอปี 2518 นะมันก็มีพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ขึ้น
ครับ
ก็เลยได้ตั้งสหภาพร่วมกันคนงานในรัฐวิสาหกิจในเอกชนก็มาอยู่ใน เรียกว่าเป็นสภาแรงงานเดียวกัน
ครับ
ไม่ได้แยกเหมือนปัจจุบัน
อืม
นะไอ้ที่แยกเนี่ยมันตอน สุจินดาคลาประยูรมายึดอำนาจเมื่อปี
ครับ
2534 จึงมาแยกว่ารัฐวิสาหกิจไปอยู่กฎหมายฉบับหนึ่ง
อืม
แรงงานเอกชนอีกฉบับเขาเรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง
ครับ
ก็ทำมาอย่างนี้โดยตลอด
แต่ว่าถ้าเรามองอย่างที่คุณสมศักดิ์บอกดูเหมือนว่า เมื่อเสรีภาพมันเกิดมันก็มีวิวัฒนาการแล้วดูเหมือนจะเข้มแข็งด้วย ใช่ไหมครับ
มันเข้มแข็งมาในช่วงหนึ่งประมาณถึงปี 19 นะครับเพราะว่าตอนนั้นคนงานก็เข้มแข็งเอาการเอางานตื่นตัวเรื่องสิทธิเสรีภาพอ่ะ
ครับ อ่า
คนการมาชุมนุมมาเดินกระบวนนี่
ครับ
เรียกว่าเดินมาเองนั่งรถเมล์เดินลำบากตรากตรำเดินมาหมดอ่ะ
ครับ
ไม่ได้นั่งรถเหมาใครเหมามาแบบปัจจุบันนะ
ครับ
ลำบากก็เข้มแข็ง ระยะหนึ่ง พูดง่ายๆว่าถูกขูดรีดอยู่นานอ่ะพอได้กระแสตื่นตัวทางประชาธิปไตย
อืม ครับ
ก็รู้สึกว่าเป็นแฟชั่น
เรียกว่าแรงงานแต่ละแรงงานโรงงานแต่ละโรงงานนี่ถึงขนาดต้องมีการยอมให้เกิด กลุ่มต่างๆขึ้นในโรงงานด้วยใช่ไหมครับ
คือความจริงเขาไม่ได้ยอมแต่ว่าเขาก็ต้องยอมรับเพราะว่าคนก็
ต้องยอมรับ ครับ
กฎหมายยังไม่ชัดเจนก็หยุดงานกันแล้วถ้าเห็นว่าไม่เป็นธรรมแต่นายจ้างก็จะยอม
อ่า ครับ อืม
นะตกลงกันได้แต่ว่าหลังจากปี
ครับ
19 พอหลังจากนักศึกษาประชาชนไล่เผด็จการถนอมประภาสออกไปใช่ไหมพอปี
ครับ
19เนี่ยจอมพลถนอมก็
อืม
ตอนนั้นอายุ64แล้วนะ
ครับ
ก็บวชเป็นสามเณรเข้ามา
อ่าพอจำได้จำได้
ก็เกิดเหตุการณ์6 ตุลา
ครับ
พอเหตุการณ์6ตุลาเนี่ย
6 ตุลา2519
กรรมกรชาวนานักศึกษาประชาชนผู้รับความเป็นธรรมปัญญาชนก็ต่อต้านนะ
ครับ อืม
พอเกิดเหตุการณ์6ตุลาก็มีการยึดอำนาจ
ครับ
พอเขายึดอำนาจทีเนี้ยสหภาพก็ถูกเริ่มถูกปราบปรามมาครั้งนั้น
อืม
บางส่วนก็หนีเข้าป่า
ครับ
ไปสู้กับร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย
อืม
นะบางส่วนก็ยังสู้อยู่ในเมือง
ครับ
นะในกระบวนการแรงงานก็เริ่มอ่อนแอ
ครับ
ตั้งแต่นั้นก็ถูกจะประชุมอะไรก็ไม่ได้ต้องขออนุญาต นะประชุมแล้วก็ตำรวจต้องไปนั่งเฝ้า
ครับ
แล้วก็ฝ่ายนายจ้างก็เริ่มปรับกระบวนการ
เริ่มรู้ทัน
เริ่มรู้ทัน
ก็คือมีช่วงเบ่งบานสุดขีดเลยแล้วก็มีช่วงถูกปราบปรามสุดขีดเหมือนกันอืม
สุดขีดแล้ว
แล้วคนนี้เข้ามาเห็นดูหน้าอ่อนๆอย่างนี้เกิดช่วงไหน
สงสัยยัง ตอนนั้นก็ไม่กี่ขวบอะค่ะ
<laughs> ครับ
แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องทางประวัติศาสตร์ก็มา เข้าร่วมกับ คนงานที่ร่วมกันจัดตั้งสหภาพแรงงาน แล้วถึงมาเรียนรู้ทีหลังคือพวกเราเนี่ยมาศึกษาการต่อสู้ทีหลัง
ครับ อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง สิทธิการรวมตัวสิทธิทาง กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมหรือว่าการต่อสู้ของ ประวัติศาสตร์อย่างเช่น 14 ตุลาเนี่ยก็จะไปรำลึกไปเข้าร่วมกิจกรรม
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นวันที่ 6 หรือวันที่ 14 อันนี้จะเป็นกิจกรรมเลย
ครับ
คือเขาเรียกว่าวัฒนธรรม แต่มันดูเหมือนกับว่า พวกเราเนี่ย แต่ว่าคนรุ่นหลังก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่องแล้วนะคะ หมายถึงว่ารุ่นจากเสน่ห์ค่ะ
ไกลไปแล้วเออ ครับ
ก็จะมีบางท่านที่ยังสืบทอดอยู่ หรือว่าการให้ศึกษาการให้ความรู้เนี่ย มันก็ยังไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่
ในช่วงของคุณเสน่ห์เหตุการณ์ใดๆเหตุการณ์มีเหตุการณ์ไหนที่เข้าไปร่วมแล้วเนี่ย มันหนักหนามากแต่ก็ต่อสู้กันมา ช่วงไหนบ้างครับ
ของสหภาพแรงงานใช่ไหมคะ
ครับ
คือก็มีหลายช่วงนะคะ แต่ว่าตอนนั้นเรายังไม่ได้เป็นผู้นำอะค่ะ ก็เป็นแบบเป็นเหมือนกับคนงานทั่วไป
อืม ครับ
แล้วก็มีสหภาพที่เขาเรียกว่า
ครับ
สหภาพแบบอุตสาหกรรมนี่ก็เป็นไปสวมทบกันเป็นย่านนะคะ
ครับ
อย่างเช่นตอนนั้นเรื่องลาคลอด 90 วัน อันนี้
อืมครับ
ก็ถือว่าหนักเป็นประสบการณ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ เรื่องของกฎหมายประกันสังคม
ครับ
เมื่อปี 2533 ปี 2533 เนี่ย เสน่ห์อายุยังไม่ถึง 20 เลยค่ะ เพราะว่า
โอ้โฮ
<laughs> ยังเป็นแค่สมาชิกยังเป็นแค่คนงานที่กำลังทำการก่อตั้งสหภาพเหมือนกัน
ครับ
นะคะ ตอนนั้นก็ไปเข้าร่วม
อืม
ไปช่วยเขาเขียนป้าย ไปช่วยเขารณรงค์
อืม
แล้วก็ มันจะเป็นถึงขบวนแล้วก็ปี 2534 35 มันเหมือนกับเราจัดตั้งสหภาพมีการประท้วง
ครับ
ในโรงงานยื่นข้อเรียกร้องจบเราก็ถูกโรงงานเราก็ถูกปิดงานอย่างเงี้ย
อ๋อโดนไปด้วย
ค่ะปิดงานเหมือนกันแล้วก็ไปเข้าร่วม
อ๋อ ครับ
อันนี้ก็จะไปเห็นบทบาทผู้นำอย่างที่อาจารย์สมศักดิ์ได้นำอยู่
ครับ ครับ
แล้วก็มีอีกครั้งหนึ่งก็คือการ คัดค้านการ กฎหมาย 11 ฉบับที่เข้ามาแล้วก็ไล่รัฐบาลในชวนหลีกภัย
ครับ
อันนี้แล้วก็ไทยเกรียงปัญหาตรงเนี้ยก็จะเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ที่หนักๆมันแล้วแต่ว่าเหตุการณ์นั้นน่ะถ้าเป็นเฉพาะโรงงานเนี่ยไทยเกรียงถือว่าหนักสุดสำหรับเสน่ห์นะคะเพราะมีการจัดตั้งมวลชนแล้วก็เขาเรียกว่าใช้วิธีการ
อืม ครับ
จัดตั้งคนกลุ่มหนึ่งที่ไปทำร้ายคนในโรงงานซึ่งเราก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยอันนี้หนักสุดนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
คุณลุงครับ วิวัฒนาการความเข้มแข็งหรือการรวมตัวกันคุณเสน่ห์พูดถึงเรื่องของการ ร่วมกันหรือแม้แต่ที่ใดที่หนึ่งมีการชุมนุมโรงงานอื่นๆเนี่ยที่เขาเป็นสมาพันธ์แรงงานเขาจะข้ามไปช่วยกันด้วยอย่างนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ความเข้มแข็งมันเข้มแข็งกันขนาดไหนครับผม
ความคือตอนนั้นอุดมการณ์ของคนงานเนี่ยมันสูง
ครับ
คล้ายๆว่าใครเจ็บก็จะช่วยกันโดยตลอด
อืม
แล้วก็ไปด้วยใจ นะครับ
ยังสามประสานอยู่
สามประสาน
กรรมกรชาวนานักศึกษาก็จะไปด้วย
ไปช่วยไปเสริมด้านหนังสือการเขียนโปสเตอร์พวกนักศึกษาก็จะช่วย
ไปช่วยกัน ครับ
นะแต่กรรมกรในเรื่องออกแรงเนี่ยก็จะสำคัญ
อืม
นะแต่ส่วนชาวนาก็ส่วนมากก็เป็นลูกหลานชาวนา
ครับ
ที่มาทำงานอยู่ในโรงงานต่างๆแต่ชาวนาก็ไปรวมตัวกันเช่นลุงจำรัดม่วงยามก็ถูกฆ่าตายเหมือนกันนะจากนั้นก็ไปรวมตัวกันต่อรองเรื่องราคาข้าวเปลือกเงี้ย เพราะว่าถูกเอารัดเอาเปรียบมาโดยตลอด
วิธีการสื่อสารทำไงครับโทรศัพท์หรือว่าคือสมัยนี้มัน Facebook มันก็ล่อนไปหมดแล้วทีวีไป
เมื่อก่อนโทรศัพท์ก็ยังใช้ยากนะ
ก็ทำกันยังไงครับผม
สื่อสารก็บางทีก็ต้อง เอาคนเนี่ยไปเลยเดินทางกันไปเดินทางกันมา
ครับ
แล้วก็ใช้โทรศัพท์ที่บ้านคนที่มีฐานะหน่อย
ครับ
สมัยก่อนเนี่ยคนจะมีโทรศัพท์
มันต้องมีฐานะเนาะ
มันต้องมีฐานะนะมีไม่กี่คนนะ
<laughs> แล้วแรงงานกันทั้งนั้นนะเนาะ
ใช่โทรศัพท์สาธารณะก็ไม่มี
มันก็ไม่มี ครับ
นะหรือบางทีก็ไปใช้โทรศัพท์นั่นแหละ
ครับ
ไปที่ตู้โทรศัพท์แต่ก็กลางคืนเนี่ยนะก็จ่ายตังค์ไปได้10
อืม
บาท20 บาทที่พูดกันจำได้ไปที่โทรศัพท์เลย
ครับ ครับ
เขาก็ต่อให้
ครับ
ก็กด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 เข้าไปเพราะมันจะมีที่ตรงนั้นสามารถติดต่อกันได้
ที่ผม ลากคำถามนี้ไปเนี่ยก็เพราะว่าผมจะเข้าสู่ยุคปัจจุบันแล้วนะครับ
อ่า
ผมเห็นภาพคร่าวๆแล้วว่าการต่อสู้สมัยนั้นนะมันเข้มข้นมากแล้วเท่าที่เคยร่วมงานเนี่ยสมัยนั้นผมก็ยังเป็นนักศึกษาแล้วก็ จริงๆไปสมัครในชมรมศึกษาปัญหาแหล่งเสื่อมโทรมที่เขาเรียกว่าชมสลัมนี่แหละ
อ่าฮะ
นะครับคือมันก็มีการไล่ที่ไล่รื้ออย่าลืมว่าคนสลัมก็เป็นแรงงานเหมือนกันก็ไปทำงานเหมือนกันอะไรที่ถูกไล่รื้อก็จะโดนผลกระทบไปด้วยก็เคยไปร่วมกับเขาอ้อมน้อยอ้อมใหญ่แล้วก็แล้วแต่แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือ
อ่า อ่า
วิวัฒนาการของการต่อสู้สมัยก่อนเนี่ยมันเข้มข้น และก็ไปรวมตัวกันช่วยแต่สมัยนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันตัวใครตัวมันหรือไม่
อ่า
แล้วการสื่อสารก็ผิดไปแล้วใช่ไหมครับ
สมัยนี้ก็ยังมีอยู่
ครับ
ยังมีอยู่แต่ว่า อ่า เมื่อก่อนมันจะเป็นเอกภาพ เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มก้อนกลุ่มเดียว
ครับ
แต่ทุกวันนี้มันแตกแยกกันเยอะนะคือเส้นสภาแรงงานมีตั้ง13แห่ง
ครับ อะไรมันทำให้แตกกันครับ
คิดว่าเรื่องเงิน
เรื่องเงิน
ประเด็นสำคัญเพราะระบบทุนนั้น สามานมันเริ่มพัฒนา
ครับ
จากระบบทุนธรรมดา แล้วทุกวันยกระดับเป็นทุนสามานนะเพราะนั้นสังเกตว่าสมัยก่อนเวลาเราจัดงานวันกรรมกรเนี่ย
โอ้โห
คนจะเดินกันมานะขนาดคนเป็นแสนนะ
ครับ
โดยที่ว่าเราไม่เคยรับเงินจากรัฐบาล
ใหญ่มาก ไม่ต้องรับเงินจากรัฐบาล
ไม่ต้องรับเงินรัฐบาล
จัดงานนี่ไม่ต้องใช้เลยไม่ต้องใช้จากเขาเลย
ใช้กันเองไม่ต้องรับแต่ละแห่งก็ทำอะไรก็ทำกันมานะแล้วก็มาเดินขบวนเนี่ยมันเป็นท่วงทำนองของการต่อสู้
ครับ ครับ ถ้ากำลังจะบอกว่าสมัยนี้เนี่ยแยกกันเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มย่อยที่พูดถึง13
ใช่สภาแรงงานองค์กรระดับชาติมีตั้ง13แห่งในขณะที่เมื่อก่อนมีสหภาพก็ประมาณ
13 โอ้
400-500 แห่ง
ครับ
จำนวนบุคลากรก็ใกล้ๆกันนะ
เมื่อก่อน 400-500 แห่งขึ้นอยู่กับองค์กรเดียวแต่เดี๋ยวนี้ซอย
องค์กรเดียว
ท่านบอกว่าเป็นเรื่องของเงินเป็นตัวปัจจัย บอกได้เลยไหมว่ากลุ่มเนี้ยรัฐบาลเอาไปแล้วประมาณนี้ได้ไหมฮะจาก
ใช่คือว่าเวลาจัดงานวันแรงงานเนี่ยตอนที่ผมอยู่เนี่ยผมก็ไม่รับเงินรัฐบาลเลยนะ
13 เนี่ย ครับ ครับ
พวกเราจะจัดกันเอง
อืม
แต่ว่าฝ่ายที่รับพอเราบอกว่าเราไม่รับเนี่ยไอ้ฝ่ายหนึ่งก็จะรับ พอรับก็ใครที่รับก็ไปจะรวมกัน
อ๋อ ครับ
แล้วก็พอมาแยกมาตั้งเนี่ยเป็นสภาเนี่ย แยกไปเรื่อยๆมันก็ให้เป็นสภา
อืม
นะพอสภานี้รับสภานี้รับสภานี้รับ
ครับ
ทีนี้ พอไปรวมพับสมมติว่ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งเดี๋ยวรู้สึกปีที่แล้วประมาณสัก2 ล้านเนี่ย
อ่า
มันก็จะเอาไปแบ่งกันแล้วสมมติว่า10ก็แบ่งไป
ครับ
หารกันไปเท่าไหร่
ครับ
คราวนี้พอมาถึงมันก็เลยท่วงทำนองในการต่อสู้เนี่ยมันไม่มีแล้วรัฐบาลที่ไปเกี่ยวข้องก็จะครอบงำไง
อืม ครับ
ช่วยเขียนป้ายเชียร์หน่อยนะอะไรนะอะไรลักษณะเนี้ย
อ๋อครับครับ
แล้วนอกจากนั้นยังมีเงินอีกอื่นๆอีกเยอะ
แสดงว่าเวลาที่เราดูว่า มีการ ชุมนุมมีการร่วมรำลึกแรงงานต่างๆดูก่อนว่าใครจัด
ถูกต้อง
อืม
ถ้าเป็นของกระบวนการแรงงานเพรียวๆเนี่ยมันก็จะมีพลัง
ครับ อืม คุณเสน่ห์ช่วยเสริมนิดนึงครับว่าอย่างที่คุณสมศักดิ์ได้บอกว่าเวลาที่เข้าไป
ค่ะ
คุณเสน่ห์ได้มีส่วนในเรื่องของการจัด คนเหล่าจัดงานเหล่านี้ด้วยไหม ครับผม
ค่ะ ก็ถ้าเราพูดถึงการเตรียมงานแต่ละช่วงนะคะ มันก็จะมีแผนงานว่าวันนี้เราจะเคลื่อนเรื่องอะไรสมมติว่าวันเมเดย์ก็จะมีคณะทำงานมีการประชุมกัน
ครับ
มีการหารือกันวันเมเดย์ก็คือวันกรรมกรสากลที่เราพูดถึงเนี่ย
ครับ
ว่าจริงๆคนที่มีกลุ่มที่เขาไปรับเนี่ยเขาก็อ้างว่าเงินเนี่ยมันเป็นเงินภาษีของประชาชนนะที่รัฐบาลจัดสรรมันเหมือนกับชอบธรรมนะคะแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเนื้อในและเจตนารมณ์จริงๆเนี่ยก็คือเขาจะมีแบบแผนของเขา
ก็เอาไปเถอะ อืม